เขาก็พูดเลยว่าน้องได้ประเทศปารากวัยนะคะ แล้วตอนนั้นอะเหมือนรู้สึกว่าทั้งโลกอะมันเงียบไปเลยพี่ ทุกอย่างมันหยุดแล้วผมก็งงว่าประเทศอะไรวะแต่มันมา ยี่สิบ คนไง ก็คือมันต้องเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเชียร์ครบยังวะเก้าสิบแล้วเราก็แบบ
สวัสดีครับผมทศทัพจิรกิจครัวริยกุลครับผมศิษย์เก่า AFS ยู เอส เอ ห้าสิบ ครับวันนี้ครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการเด็กแรกเกิดของ AFS นะครับอ่าตบมือตบมือตบมือก่อนตบมือเอ้อ่าโอเค แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับผมน้องเขาบอกว่าการไปโครงการแลกเปลี่ยนของเขาเนี่ยในเมื่อเมื่อมากี่ปีมาแล้วไม่รู้นะครับเขาบอกว่าการไปโครงการแลกเปลี่ยนของเขาเนี่ยสร้างการงานอาชีพให้เขาจนถึงทุกวันนี้โอ้ แล้วเรียกว่าน้องเขาเป็นหนึ่งในเด็กแลกเปลี่ยนที่ได้รับทุนเต็มจำนวนครับก็เรียกว่ามีอยู่ไม่กี่คนในแต่ละปีนั้นๆนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเด็กหัวกะทิและเก่งมากๆคนหนึ่งยินดีต้อนรับครับน้อง Tuta ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือไม่ได้นั่งนะครับ ตอนนี้ลอยอยู่
ลอย
<laughs> ไม่เคยมีใครชมขนาดนี้เลยครับทั้งชีวิตนะครับอ่ะ
สิ่งนี้สิ่งที่ผมพูดไปตะกี้เป็นเรื่องจริงป่ะครับ
<laughs> ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่อง จริงครับผมเออ
เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงอ่าซึ่งดีกรีน้องไม่ธรรมดาจากที่พี่อ่านประวัติแล้วเนี่ยเป็นเด็กทุนเรียกว่าเด็กทุนอ่ะคือเด็กทุนสำหรับ
โอเคครับ
AFS นี่คือต้องเรียกว่าที่สุดของที่สุดแล้วเพราะว่าสอบเข้ามามันก็ไม่ง่ายแล้วและการเป็นเด็กทุนเต็มจำนวนก็คือไปอยู่ฟรีกินฟรีน่าอิจฉาเหมือนกันนะเรา
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ ผมก็อิจฉาตัวเองเหมือนกันครับ <laughs> อ่ะครับผม
<laughs> อ่ะ แนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้เลยได้เลยครับ ผม Tuta ครับ แล้วก็หรือบางทีจะเป็นน้อง Tuta บ้างบางที เพราะว่า พี ที เอฟ เอส ก็จะเรียกแบบนี้นะครับ ถ้ามีงานให้ทำเนาะเสียงก็จะอ่อนขึ้น ถ้าเกิดว่ามีงานหนักๆก็จะเป็นน้อง
อืม
Tuta
แล้วถ้าไม่แล้วถ้าไม่มีงานนะครับ
นะครับ น้องต้านะครับ <laughs> เล่นครับอ่ะวายุชานพนาครับ
อ๋อโอเค ครับ
ประเทศปารากวัยครับ รุ่น ห้าสิบห้า แล้วก็เป็นทุนจำนวนด้วยครับ อ่ะปอเมอร์
ตบมือตบมือตบมือ
<laughs> เลิศ
ไหนๆเราก็ใช้ภาษาสเปนแล้วเป็นครูด้วยถูกไหมครับอ่าขอแนะนำตัวภาษาสเปนแล้วก็พูดเกี่ยวกับการเรียกว่าอะไรเราเป็น
ใช่ครับ
AFS รุ่นเท่าไหร่อะไรยังไงแนะนำตัวตัวเองภาษาสเปนให้ กับน้องๆฟังหน่อย
Sí sí อุ้ยตื่นเต้นนะชอบจังเลยครับก็นี้ก็ได้ครับ
กล้องกล้องนี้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 
Hola, buenas, me llamo Wayu y ahora soy un profesor de español aquí en Tailandia, en Angkriz, y bienvenidos si ustedes o vosotros queréis estudiar español conmigo นะครับ ซึ่งแปลว่าฉันชอบกินยำนะครับเราเล่นเราเล่นนะครับ <laughs> สมองนี้ก็จะแปลว่า สวัสดีครับ ชื่อ Tuta นะครับ แล้วก็เป็นเป็นติวเตอร์ภาษาสเปนอยู่ที่นี่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายินดีต้อนรับสู่
อ่า อ่า
Angkriz นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนนั่นเองภาษาสเปน ถือโอกาส tie-in
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นผมอยู่ประมาณม ห้า
อ่ะอยู่ม ห้าเรียนที่ไหน
เรียนที่เรียนที่จันทบุรีครับ ใช่แล้วก็
จันทบุรีโอเค
แล้วก็อยู่ที่จันทบุรีเลย แล้วก็แบบโทรศัพท์เท่านั้นผมก็แบบคือในการใช้ทุนเนี้ยถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นทุนที่เราจะต้องมีความขาดแคลนในทุนทรัพย์พอสมควรเออหมายความว่าตอนนั้นผมก็แบบไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ช่วงนั้นน่ะก็คือเติมเน็ตไว้เลยแล้วก็ติดกับตัวไว้ก็มีวันหนึ่งตอนประมาณคาบสุดท้าย เป็นคาบสุดท้ายที่แบบครูครูคนนี้จะเครียดมากพี่เขาจะเคร่งมาก เราไม่สามารถแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหรือทำอะไรอย่างงี้ได้ พักหนึ่งพี่มันมีสัญญาณสั่นๆโทรศัพท์ผมอะเออมันสั่นเว้ยแล้วผมก็แบบมาแน่
สรุปใครโทรมา
call center ครับเราเล่น
อ๋อ โถ่เอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ผมดีใจจริงๆที่เป็นพี่นะครับ โอเคก็โอเคก็ขออนุญาตออกมาคือความเป็นความตายมากว่าแบบเอ้ยยังไงดีว่าจะออกมารับดีไหมเพราะว่ากลัวโดนด่าเนาะเด็กอะเนาะก็เลยออกมารับสายแรกเขาขึ้นมาเลยสวัสดีค่ะโทรมาจาก เอ เอฟ เอส ประเทศไทยค่ะนี
สวัสดี่ค่ะอ่าพอดีว่ามีวัสดุมาส่งให้น้องค่ะอย่างนี้อย่างนี้ป่ะ
เคอรี่ใช่ไหมเอออะไรแบบนี้ซึ่งก็แบบก็ดีใจดีใจที่ว่าเขาโทรมาสักทีกับสองคือไม่ใช่
อ่าเคยเรียกเคยเรียก อืม
call center อย่างที่พี่บอก
<laughs> โอเค
นะครับก็ทีนี้เขาก็พูดมาเลยผมก็รู้แล้วว่าได้ประเทศแน่ก็รออยู่เขาก็พูดเลยว่าน้องได้ประเทศปารากวัยนะคะแล้วตอนนั้นอะเหมือนรู้สึกว่าทั้งโลกอะมันเงียบไปเลยพี่ทุกอย่างมันหยุดแล้วผมก็งงว่าประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรอะฮัลโหลแม่ประเทศอะไร
โอ้ย
เออฮัลโหลอะไรแต่ตอนนั้นอะคือเขาไม่เห็นหน้าผมใช่ไหมครับ
เออเออ
เขาแล้วผมก็เงียบไปเลยแล้วเขาก็พูดว่าเป็นไงคะดีใจไหมคะพี่ว่าผมตอบว่าอะไรครับ
ดีใจครับ
เป๊ะเป๊ะเพราะเราเลือกไม่ได้เราก็เลยโอ๊ยดีจังเลยปารากวัยโอ้โหอะไรวะ กลับเข้ามาในห้องทุกคนก็รู้ว่าผมรอประเทศอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ถามประเทศอะไรผมก็บอกว่าปารากวัยทุกคนก็ ก็งงอะไรอย่างเงี้ยเออ search ดูอะไรก็มีข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนั้นก็เป็น story ตอนที่ได้ประเทศมา
อืมอืม ไปประเทศปารากวัย
ครับ
ตอนนั้นปีอะไรครับ
สองพันสิบหกครับพี่
อ๋อ
แวบตะกี้ตัดได้นะครับ
<laughs> นานแล้วนานแล้วนานแล้วเข้าใจ
แล้วแล้วพี่ล่ะครับไปตรงนั้นปีอะไรครับ
สองพันสิบเอ็ดครับ
อ๋อโอเค
โอ้ยไม่อยากจะนับย้อนหลังเลยตอนเนี้ย ครับผมเราอยู่ประเทศปารากวัยชื่อเมืองว่าอะไรครับ
อืม อ่ะเมืองตอนนั้นที่ปารากวัยครับเออเอาเมืองหลวงก่อนเมืองหลวงชื่อว่าอาซุนซิออนจะอยู่
อืมอืม อะไรนะ
อาซุนซิออนครับ
อาซุงซิออน
ทุกคนลองออกเสียงดูครับอาซุนซิออน
อายุมีคำว่าซีออนเนี่ยต้องอยู่ฝั่งสเปนใช่ไหมเพราะว่ามันซีออนซีออน something อ่า
อ่า อ่านี่ ใช่เออก็จะเป็นภาษาภาษาสเปนที่ใช้ที่ปารากวัยเนาะแต่ปารากวัยนะครับจะอยู่ที่อเมริกาใต้เหมือนกันใช่
อ่า อืมอืม
แล้วก็เมืองที่ผมไปอยู่เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนคือขึ้นบนไปอีกนั่งไปอีกประมาณแปดชั่วโมงแล้วก็สองวิธีการเดินทางที่จะไปได้อะคือรถบัสไม่ก็รถส่วนตัวได้แค่สองทาง
ไม่มีเครื่องบิน
ไม่มีเครื่องบินนะครับแล้วก็เมืองของผมชื่อว่ากอนเซปซิออนนะครับ
เป็นเมือง size size กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ
เล็กมากครับผม
ไซส์เล็กเลยใช่ไหม
ใช่กอนเซปซิออนนะครับจะมีความหมายว่า conception อะไรเงี้ยซึ่งเมืองผมอ่ะเออประเทศทางแบบลาตินอเมริกาเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาเยอะ
อ่าโอเค ครับผม
ใช่ซึ่งคำว่า conception ก็คือเหมือนพระแม่มารีอะไรเงี้ยครับการตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่าโอเค
ความเจ๋งของมันคือกลางเมืองของผมมันจะมีรูปปั้นพระแม่มารีตัวแบบใหญ่มากเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอยู่ใช่ก็เลยชื่อว่าคอนเซปซิออนนั่นเอง ใช่
ไปถึงเจอ host family แบบมีความรู้สึกไงตกใจมี culture shock อะไรบ้างชอบไม่ชอบอะไรมีอะไรที่แบบอยากจะเล่าให้คนให้แบบเออเรียกว่าน้องๆที่อยากไปเนี่ยฟังบ้าง
อื ม ถามดีมากครับมันมี story อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วอันนี้ของของพี่ทอมเนี่ยก่อนที่จะไปถึงอ่ะมันจะมีค่ายเตรียมความพร้อมไหม
มีครับ
สองสามวันก่อนหน้าใช่ไหม
มีประมาณสองวันแล้วก็เจอกับแบบทุกประเทศที่มาอยู่อเมริกา
อืม ถูกต้องไหมแล้วก็วันสุดท้ายก็จะมารับ
อ่าใช่
host มารับ
ใช่ครับ
ของพี่ก็ host มารับถูกต้องไหมครับ
host host ไม่ได้มารับ host ฝากเพื่อนมารับเพราะ host ไม่ว่าง
แสดงว่าเราเนี่ยมีกระแสจิตเชื่อมกันอยู่ครับนิดนึง
host ไปเที่ยวอยู่
<laughs> ใช่ ของผมก็คือมันจะมีค่ายเตรียมความพร้อมก่อนนะครับประมาณวันถึงสองวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกประเทศมันก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนาะซึ่งใครที่กังวลว่าอ้าวลูกเราไปแล้วจะไปอยู่ยังไงอ่ะมันจะต้องมีวันที่เราจะต้องไปถึงแล้วก็ปรับตัวก่อนกับเจ้าหน้าที่กับเพื่อนๆหลายๆประเทศถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้อง
ผมก็ไปมา สองสาม วันปุ๊บมาสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะมี host มารับขับรถมารับอะไรอย่างเงี้ยเพราะการเดินทางมันมีแค่สองอย่างที่รถบัสกับรถส่วนตัวอย่างที่บอกไปเนาะทุกคนก็กลับไปหมดแล้วผมก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เอ้ยยังไงตื่นเต้นหนึ่งสองสามสี่ใดๆคนที่สิบกลับไปเก้ากลับไปแปดกลับเจ็ดจนมันนับเหลือสองคนกับเพื่อนอีกคนนั่งอยู่ด้วยกันแล้วผมก็เออ
ครับ
<laughs> จะเกิดขึ้นไหม <laughs> หรือว่าจะต้องอยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยวต่อไป <laughs> อะไรอย่างงี้จนเย็นนะพี่ก็คือไม่ได้มีใครมารับ
อ้าวคือเหลือสุดท้ายเหรอ
เหลือคนสุดท้ายเหลืออีกคนนึงนั่งด้วยกันคนเยอรมันงงๆกับผมนี่แหละเอ้ยยังไงสูยังไงวันนี้
แล้วคุยกันรู้เรื่องเหรอภาษาอังกฤษ
เออคุยรู้เรื่องภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามืออะไรอย่างงี้ภาษากายก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า
เอาโอเค
host ผมอะเขาติดธุระพอดีแล้วก็ไม่ว่างมารับผมก็เลยต้องอยู่ต่อสักสองสามวันทีนี้ใช่ก็มีเจ้าหน้าที่ของที่เมืองผมอะขับรถตรงมาเลยปึ๊บวันที่มารับผมก็ดีใจแล้วว่าอ่าเรามีบ้านนะเออ
อืม เอาเราไปอยู่ liaison มั้ยเนี่ย
เลียซองใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ไปอยู่ก่อนข้อมูลแน่นอะ
liaison เป็นบุคคลที่เป็นตัวกลางระหว่าง host แต่ละหลายๆคนถ้า host มีปัญหาหรือไม่ว่างสักอย่างต้องมีต้องเอ่อเป็นเหมือนคนดูแล host อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ก็
เหมือนเป็นคนที่คุมประพฤติ host อีกทีหนึ่ง
ใช่
เป็นของ เอ เอฟ เอส นี่แหละ liaison แปลว่าบุคคลดูแลแหละในในประมาณผู้ติดตามใช่แต่แต่เขาจะดูแลฝั่ง
ใช่ผู้ติดตามหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
host เขาจะไม่ดูแลฝั่งเราอ่ามีอะไรเกี่ยวกับ host บอก liaison
อืมใช่ใช่ซึ่งก็แบบนั่นแหละประมาณนั้นนี่คือเรียนสองนะก็อยู่มาทีนี้ตอนที่ผมนั่งรถไปเนี่ยมันปกติเรานั่งรถเราก็จะหลับใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้มันไม่หลับพี่แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากดูไงว่าเมืองมันมีอะไรอ่ะปรากฏว่าตลอดแปดชั่วโมงที่ผมนั่งไปอ่ะเป็นทางลูกรังทั้งหมดไม่มีคอนกรีตแล้วข้างๆอุ้ยขนลุกเลย
ครับ ใช่
ทีนี้ข้างๆภาพมันย้อนภาพมันย้อน แล้วข้างๆมันแบบเป็นป่า
กระบองเพชรอะไรอย่างงี้ป่ะถ้าถ้าสเปน
อาจจะมีบ้างป่าปลายแต่ไม่มีกองเพลนะก็จะเป็นป่าทั่วไปป่าดิบชื้นทั่วไปนั่นแหละ
โอเคโอเค
ก็ไปไปเหมือนเหมือนแอมะซอนเหมือนอเมซอนอะไรเงี้ย
อ๋อโซนอย่างนั้นอู้
คล้ายๆแต่ก็ไม่ได้ดิบเถื่อนขนาดนั้นเนาะไม่ได้ดิบขนาดนั้นก็เป็นป่าสองข้างทางผมก็แบบนับเวลาเอ๊ะสี่ห้าชั่วโมงมันต้องมีมันต้องเจอเมืองบ้างแหละ
ครับ
<laughs> ไม่เจอแปดชั่วโมงนี้ไปยาวๆแล้วผมก็แบบคิดในใจแล้วเฮ้ย น่าจะโทรบอกรักแม่ก่อนที่จะมาเนาะอะไรเงี้ยแบบว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมที่เราจะได้คุยกับเขาอะไรใดๆก็ความคิดเด็กมห้าพี่มันก็จะนิดนึง
น้องเขาไม่เอาเราไปฆ่า
เขาไม่เอา
เขาเอาเราไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปเรียนภาษาเออ
อะไรแบบนี้เออแต่เราเด็กมากเราก็ไม่รู้เราก็กลัวก็นั่งเราก็ชวนคุยไปเรื่อยเราก็ชวนคุยชวนคุยไปเรื่อยจนกระทั่งมันถึงสะพานเข้าเมืองของเราอะไรเงี้ยผมก็เห็นภาพนี้ใน
เออ
Google มาก็เลยหายใจออกแล้ว
อ๋อ
ทีนี้อย่างที่พี่คำถามพี่เนาะถามว่าวันแรกที่ไปเป็นยังไงถ้าเราพูดถึงลาตินอเมริกาครับเราจะนึกถึงนางงามหรือฟุตบอลถูกไหมฟุตบอลเนี่ยจะมาขึ้นๆเลยอันแรกครับ
อืมอ่าฟุตบอลถูก
เออดูมันจะเล่นบอลเก่งอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่มีแมตช์ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจะเป็นสองฝั่งแล้วคนที่นู่นน่ะเขาจะจริงจังมาก
เขาจริงจังมากใช่อืม
ใช่พี่แล้วถ้าเราเลือกฝั่งหนึ่งอ่ะเราก็จะไม่ถูกกับคนที่เลือกอีกฝั่งหนึ่งแล้วบ้านผมอ่ะก็เลือกฝั่งหนึ่งแล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ฝั่งเนี้ยมันชนะพอดีแล้วทุกครั้งที่จบแมตช์นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับที่เขาจะขับรถออกมานอกเมืองแล้วก็ปิดร้านทั้งหมดแล้วก็บีบแตรแล้วก็บ้าไปเลยอ่ะเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะที่อยู่มห้าอยู่ประเทศไทยมาโดยตลอดเนี่ยเราไม่เคยเห็นไงพี่ แล้วพอเราไปถึงอะเราแบบ ความอีกหนึ่งปีนี้จะพบกับความสับสนวุ่นวายนี้ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจว่าเออทำไมตกกลางคืนปุ๊บเราต้องดูแลตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือมันแค่เป็นวันพิเศษเฉยๆแล้วพอลงปุ๊บก็มีคนอีกประมาณ ยี่สิบ คนที่เรียงรอแบบรอต้อนรับผมอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช่ แล้วก็แบบต้อนรับแล้วก็ถือป้ายถือกลับด้านด้วย <laughs> แล้วก็ กลับกลับเข้ามา แล้วก็มีป้ายต้อนรับผมแบบว่ายินดีต้อนรับการทักทายของที่นู่นก็คือว่าเขาก็จะอย่างคนอเมริกาก็จะแบบทำไง ครับ shake hand ทั่วไป
Shake hand ครับ
hello hi แต่ที่นู่นอะถ้าเป็นแบบถ้าทักทายกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะมาหอมแก้มเราข้างเดียวไม่พอก็จะหอมหอมสองข้าง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่แปลกเราจะไม่ชินอยู่แล้ว
เราไม่ชินไง
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่แบบเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่คนไทยชินเลย
ถูกต้อง
ใช่แรกๆก็มีความแบบเขินอายในการแค่จับมือยังรู้สึกแบบ
อืม
ฉันจะต้องจับยังไง
จะไงใช่ไหมพี่มันนิดนึงอ่ะแบบเราจะยื่นไปก่อนหรืออะไรไงแต่ครั้งเนี้ยถ้ามันมาเริ่มต้นแบบทีละคนสองคนอ่ะมันไม่แปลกไงพี่
อืมอ่า
แต่มันมา ยี่สิบ คนไง <laughs> ก็คือมันต้องเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเชียครบยังวะเก้าสิบเราก็แบบกลัวแต่เราก็สู้ไงเพราะเลือดนักสู้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเนาะเราก็เลยมาเลยค่ะมาเลยอ่ะมาต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
โอเค
ใดๆก็ตลกดีวันแรกๆอะพี่แล้วก็เป็น culture shock ดีแบบการแตะการสัมผัสตัวการแตะตัวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่เคยโดนขนาดนี้มาก่อน
ใช่เราจะไม่ชินมากๆอ่า
ไม่ชินพี่ไม่ชินอันนั้น
ตอนนั้นน่ะภาษาเราเป็นไงบ้าง
เออศูนย์ครับตอนนั้นพูดได้สองคำคือ Hola ก็คือแม่สวัสดีกับอีกคำหนึ่งคือ
Hola Cómo estás
Cómo estás <laughs> เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้อ่ะผมเพิ่มไปอีกคำหนึ่งคำว่า baño baño มีความหมายว่าห้องน้ำนะครับ
<laughs> โอเค
<laughs> สามคำถ้าตอนนั้นใครมาคุยกับผมผมจะพูดว่าสวัสดีเป็นยังไงบ้างห้องน้ำ <laughs> ได้แค่สามคำอะไรอย่างงี้ก็
แล้วช่วงนั้นน่ะเราใช้วิธีการ communicate เขายังไงได้บ้างอะ
โอ้โหผมอะจริงๆอะเออวิธีการสื่อสารของผมก็คือช่วงแรกๆก็จะเลือกเป็นคำง่ายๆก่อน แล้วก็ผมอะชอบภาษาอยู่แล้ว ชอบภาษาสเปนชอบภาษาทุกอย่างบนโลกมีโอกาสไปเรียนก็เลยทุกๆ คืนอะจะพยายามหาคำศัพท์ใหม่ๆ พยายามจะหาสักประมาณ สองสามคำ สี่ห้าคำแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปพูดกับ host ในวันต่อมาอะไรฟังดูเวอร์ฟังดู academic ฟังดูวิชาการ ฟังดูแต่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่มันแต่งเราเร็วเลยพูดเลยเราเร็วเลยพูดจริงพูดจริงก็ไปก็ไปก็ไปนี่มันจริงหมายถึงว่าเตรียมคำแต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะพี่แล้วพอวันต่อวันต่อวันแล้วก็เหมือนกับได้ฝึกทุกวันอะไรเงี้ยมันก็เลยพูดได้ขึ้นมา ชอบกินอันนั้นชอบกินอันนี้ก็พูดไปเรื่อยแล้วก็เออผมใช้ภาษาผิดบ่อยมากพี่บ่อยมาก แต่ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นคุยเรื่องเรียนก่อนก็ได้ว่าแบบโรงเรียนวันแรกที่ไปถึงอ่ะผมจำภาพได้เลยว่าโรงเรียนที่ผมไปเนี่ยบอกก่อนก็คือเป็นโรงเรียนรัฐบาลประจำเมืองที่มันจะแบบ
กากันหน่อย
ขากันผมเข้าไปแล้วผมแบบอืม
ครับ
<laughs> ใช่เลย นี่แหละโรงเรียนของเราก็ไปเรียนเลย แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ก็คือห้องผมมีประมาณประมาณ ห้า คนเอ้ยประมาณสิบ สิบห้า คนเต็มๆอ่ะแต่ว่ามาเรียนจริงประมาณ เจ็ดแปด แล้วก็มาเจอวันสอบอะไรเงี้ย
น้อยมากเลยนะน้อยมาก
น้อยมากแล้วก็วันแรก ๆที่ไปถึงอ่ะคนเขาแบบเขาใส่พลังมาให้ผมเยอะมากคือ มันมีหน้าเสาธงก็แนะนำตัวนักเรียนแลกเปลี่ยนปกติว่าอ้าวคนนี้คือใครจะมาอยู่ในโรงเรียนเราพอพูดยังไม่ทันจบเลยเพื่อนห้องผมอ่ะคือดีใจมากอะเฮแล้วก็ดึงปลั๊กไมโครโฟนออกแล้วก็เสียบสายแจ็คเข้าไปแล้วก็เปิดเพลง แล้วก็เต้น <laughs> นี่คือปารากวัยที่ผมจริงๆมีรูปด้วยเดี๋ยวให้มันขึ้น <laughs> มีรูปที่ผมนอนซ้อมเต้นผมทำท่านี้ <laughs> แล้วเพื่อนก็ อย่างเงี้ยตลกดีนั่นคือวันแรกที่ผมเจอครับ
น้อง Tuta ครับ เมื่อกี้เราคุยเรื่องราวที่น้องมาอยู่ประเทศปารากวัยมาเนี่ย เรายังไม่ได้ถามเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยน้องทำอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้เป็นหล่อมานานแล้วครับคำถามนี้ขอบคุณนะครับที่ส่งมา <laughs> ผมเป็นเอ่อติวเตอร์ครับภาษาสเปนครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น partner ร่วมกับของ Angkriz Academy ด้วยครับ แล้วก็สอนอยู่ที่นี่เป็นประจำเป็นหลัก แล้วก็มีแบบงานล่ามบ้างบางที แล้วก็มีงานแปลบางครั้ง แล้วก็สอนภาษาอังกฤษที่จันทบุรีด้วยครับ
งานล่ามนี่คือล่ามแบบล่ามฟังปุ๊บพูดเลยป่ะ
อ๋อ อันนั้นล่ามแบบนี้เขาจะเรียกว่าล่ามเขาเรียกว่าล่ามแปลพร้อมใช่ไหมครับ
อืม
ก็ยังไม่เคยมีครับ ยังไม่เคยมีกำลังกำลังมองหาโอกาสเหมือนกันครับ
คิดว่ามีแล้วทำได้ไหมครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับว่า
เอ อ
ทำไม่ได้นะครับเราเราเลยเราเลยเราเลยทำได้ครับแต่ปกติมันจะมีล่ามแปลพร้อมแต่ผมจะเป็นล่ามแปลก่อนบ้างหรือบางทีจะเป็นล่ามแปลเกินนะครับบางทีแบบนั้นจะเป็นล่ามที่ค่อนข้างจะมีสีสันพอสมควร
เฮ้ยทำได้สิ เออ อ่า มีคำถามสำคัญครับผม การเป็นเด็กแลกเปลี่ยนในวันนั้นเนี่ย จุดประกายอะไรให้แบบให้มันเกิดเป็นเราในวันนี้ได้บ้างครับ
ขอเอฟเฟกต์วิงวิงหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ขอวิงเหลืองๆขอแท่นหน่อยครับขอปีกนะครับคือ <laughs> พร้อมนะครับยาวนะครับ <laughs> เตรียมตัว แต่พยายามสรุปให้มันสั้นก็คือผมรู้สึกว่าแบบเออประเทศปารากวัยอ่ะมันเป็นประเทศที่ไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังที่เราพูดถึงเราจะนึกออกเหมือนเราพูดคำว่า
โอ้
Eiffel Tower เราก็จะนึกถึงปารีสนึกออกไหมครับเราพูดคำว่าคอลอสเซียมมันจะเห็นภาพของกรุงโรมถูกต้องไหมแต่พอพูดปารากวัยปุ๊บมันไม่ได้มีสถานที่ที่เป็นหลักหรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องไปทำที่นี่ก่อนตายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่เราไปอ่ะมันไปตอนที่อายุประมาณ
อืม อืม
สิบห้าพี่สิบหกผมไปตอนสิบหกสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่กำลังเติบโตพี่รู้สึกไหมช่วงนั้นเรากำลังเติบโตเราตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราโตแล้วอะแต่พอเราอายุที่มากขึ้นอะมองกลับไปอะมันยังไม่โตอะพี่มันยังไปได้อีกอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงสำคัญก็รู้สึกว่าเหมือนได้ไปเติบโตในที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับส่วนตัวนั้นกับตัวผมมากเออถ้าอยู่ไทยอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะมีกรอบบางอย่างหรือมันจะมีชุดความคิดเดิมๆหรือมันจะมีไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีอะแต่แค่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอไปโตที่นู่นอ่ะมันเหมือนมันก็ยังมีกรอบนะพี่มันก็ยังมีกรอบนึกภาพว่ามันก็ยังมีกรอบอยู่
อืม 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 แต่กรอบที่กว้างออกมา
กว้างขึ้นหรือมันจะปรับไปตามรูปทรงที่เราที่จะมันจะก่อให้เป็นเรามากขึ้นซึ่งสิ่งที่จุดประกายก็คือมันทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าโลกมันมีความแตกต่างอยู่ไทยเราเป็นใครสักคนเราเป็นคนคนนั้นเราเป็นน้อง Tuta เราเป็นพี่ Tuta เราเป็น Tuta เราเป็นคนคนนั้นที่แบบอันเช่นผมได้ออกรายการอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่การไปอยู่ปารากวัยอ่ะผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในนั้นนะทำให้ผมเข้าใจว่าเออโลกมันกว้างอะไรก็ตามที่มันเกิดนะครับหรือว่าสิ่งที่มันดำเนินไปมันก็ดำเนินไปอย่างนั้นจุดประกายให้ผมได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นรู้ว่าโลกนี้มันมีความมันมีความเป็นไปของมันแล้วเราก็เป็นไปตามสิ่งนั้นหลังจากนั้นก็เออแล้วแล้วบางทีผมขอเสริมนิดนึงเป็นประเด็นที่หลายๆคนชอบพูดถึงคือไปประเทศนี้แล้วเราจะได้พัฒนาอะไรไหมพี่รู้สึกไหมเช่นถ้าเราไปอเมริกาสิ่งแรกที่เรานึกถึงอ่ะคือภาษาอังกฤษต้องไหม
ถูกต้องเจอมัน
เราไปเยอรมันเรารู้สึกภาษาเยอรมันต้องไหมครับทีเนี้ยพอเราไปปารากวัยอ่ะเราก็จะนึกถึงภาษาสเปนแต่มันก็จะไม่ได้โด่งดังหรือมันก็จะไม่มีความความเป็น original หรือความเป็นดั้งเดิมเท่ากับไปสเปนสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือสิ่งที่ผมได้มานอกจากภาษาสเปนเนี่ยมันคือ skill ที่เรามองไม่เห็นนะพี่มันคือ soft skill ที่เขาเรียกนะมันคือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้อะแต่ว่าเราจะรู้สึกถึงภายในว่าก่อนเราไปหลังกลับมาเนี่ย
อืม
มันมีความแตกต่างแล้ว
เรียกว่ามันเปิดโอกาสให้เราได้เห็นอะไรบนโลกมากขึ้น
มาย แค่นี้ เออ
มากกว่า
ใช่นะครับ สรุปเป็นแค่คำแบบก้อนๆเลยนะ คือคำว่าได้เรียนรู้วิธีการเรียนรู้ของตัวเองอะผมว่าคำนี้สวย คือการที่ว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นอะไรบางอย่าง เราจะไม่รู้วิธีการจะไปเป็นถึงสิ่งนั้น เช่นสมมตินะครับผมอยากเป็นติวเตอร์ภาษาสเปนที่ Angkriz ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะไม่รู้แล้วผมจะผมต้องทำอะไรบ้างในการที่จะไปตรงนั้นแต่เหมือนการที่ไปแลกเปลี่ยนอ่ะมันมีมันมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราแบบอุ้ยจะต้องรอดชีวิตจากตรงนี้ มันก็จะมีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราก่อให้เกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราอ่ะจะต้องทำอะไร ถ้าเกิดว่าเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เจ๋งดีเหมือนกัน
อืม ครับ
ตรงนั้นแหละครับ
ทางทีมงานต้องการประโยคและคำหนึ่งคำครับที่ Tuta อยากจะบอกน้องๆครับ เป็นภาษาสเปน
ได้ครับคำแรกครับก็คือคำว่า diversidad นะครับคำนี้ครับขึ้นมาเลย diversidad นะครับจะมีความหมายว่าความแตกต่างแล้วก็ความหลากหลายนั่นเอง
diversity นะ
diversity yes very good นะครับซึ่งก็เป็นคำที่แบบค่อนข้างจะตอนแรกผมไม่ได้เชื่อในคำนี้เลย ก่อนที่จะไปแลกเปลี่ยนผมรู้สึกว่าแค่อยู่ไทยก็ diverse พอแล้วเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย แต่พอเราไปอยู่ในโลกที่กว้างขึ้นอะอีกมุมหนึ่งของโลก
ประเทศไทยมันเล็กมากครับน้อง
ใช่ใช่ครับ คือประเทศที่ผมไปอยู่นี่คือแบบถ้าเราเจาะดิน ถ้าเราเจาะพื้นดินจากประเทศไทยลงไป จะไม่ได้จะเจอประเทศหนึ่งก็คือชิลีไม่ใช่ปารากวัยแต่ว่ามาอีกสักหน่อยจะเจอปารากวัยซึ่งเนี่ยมันคือความแตกต่างหลากหลายบางอย่างที่ผมก็รู้สึกว่ามันจริงมากอะพอเราไปแลกเปลี่ยนมาคำนี้มันดูมีพลังมากเลยอะทำให้เรารู้ว่าไอ้ความแตกต่างหลากหลายที่ว่าเนี่ยที่เราพูดพูดกันเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งก็ต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะได้เจอกับประสบการณ์ต่างๆอีกมากมายเลยกับคำนี้ครับ
อืม ชอบคำนี้แล้วครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วได้แล้ว ได้แล้ว อ่าครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปช่วงต่อไปเดี๋ยว Tuta เนี่ยต้องทำข้อสอบภาษาอังกฤษกับพี่อ่าด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กทุนดังนั้น เราต้องโชว์ความสามารถภาษาอังกฤษให้พี่ดูหน่อย
ได้ ได้เลยเดี๋ยว
เออให้น้องๆดูด้วย
ได้เดี๋ยวให้พี่ตอบก่อนแล้วผมตอบตาม
อ่าครับ ช่วยกันตอบช่วยกันตอบนะครับผมแต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับผมอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจที่อยากจะไปโครงการแลกเปลี่ยนนะครับระยะเวลาหนึ่งปีสามารถติดต่อมาสอบถามข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลไว้ให้นะฮะถ้าใครชอบนะครับแล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่าเรามีทริคอะไรบ้างในการเตรียมตัวสอบอ่านหนังสือติวแค่ไหนอะไรยังไงไหนลองเล่าให้น้องๆฟัง
<laughs> ได้ได้ โอเค อืม อ๋อ ได้ครับ คือเหมือนตอนนั้นก็เวลาเตรียมตัวสอบไม่ว่าจะสอบอะไรก็ตาม ผมรู้สึกว่าการที่เราทำข้อสอบของสิ่งนั้นเลยจะช่วยได้เร็วที่สุด แล้วตอนนั้นเหมือนในเว็บไซต์ของ AFS เองก็มีข้อสอบเก่าของ AFS ด้วยครับที่แบบที่เขาปล่อยออกมาบางส่วนอะไรเงี้ย
ทำไมพี่ไม่เห็นเคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
<laughs> เออมันมีมันมีพี่มันมีนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นข้อสอบเก่าที่แบบเอออาจารย์ประจำของแต่ละโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาจะมีอันเก่าๆบ้าง
จริงเหรอ อ๋อ อ่า ครับ
แบบมันก็จะไม่ใช่ยุคล่าสุดไม่ใช่ข้อสอบล่าสุดแต่เป็นอันเก่าๆไปไปทำจากตรงนั้นเอาครับแล้วก็ทำประมาณ สองถึงสาม ชุด
โอเคครับได้เรื่องได้ราวละเดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบกันว่าสิ่งที่น้อง Tuta เนี่ยฝึกมา
โอเค
วันนี้จะเห็นผลหรือเปล่า
มาเริ่ม
กับข้อสอบภาษาอังกฤษนี้ครับ
ได้ครับผมตอบ A ครับ
ยัง
โอเค
พี่ตอบ C ไหนมาลุ้นกันว่าใครจะเดาเก่งกว่ากัน
โอเค ยังครับ โอเคมา
โอเคครับคำถามแรกครับผมลูซี่ถามครับ Hi Mark I'm calling to confirm our appointment. We'll be meeting at Pizza House tomorrow at noon, right? After that we will go to the movie.
Right.
Mark ตอบ Yes, that's right.
Yes, that's right.
My cousin Karen is in the town. Blank. I hate to leave her home alone.
ข้อนี้ข้อแรกหมายความว่าแบบฉันสามารถยกเลิกนัดได้ใช่ไหม Can I cancel your appointment ยักได้ไหม
อู้ไปเร็วมากไปเร็วมากสมแล้วที่เป็นครู
ขอบคุณนะครับ ผมตอบข้อ E ครับเราเล่นเอาผมตอบ
ไม่มี E
โอเค
ถูกทุกข้อเหรอ
โอเคครับเออข้อนี้
ไหนอ่ะ Tuta เราตอบข้ออะไร
ผมน่าจะตอบข้อ B ครับ Can I bring her Can I bring her along
อ่าโอเค ตอบข้อ B นะครับ ถูกต้องไหมครับ
ขอบคุณครับ
ที่ลูกกอล์ฟต้องภูมิใจ ข้อนี้มาอีกแล้วฮะ
มา
โอเค
Thank you thanks for the the dollar call เพื่อน
พาว
By the way, here's my card.
Your card? Your card? Uh, here. I appreciate you giving me a like on my Facebook page for today's presentation. Right. Okay. Come on, man. How do you, how do you expect a small business to grow without some positive feedback? Right.
A few moments later.
Oh oh yes ข้อ B
ใช่ต้องเป็นข้อ B
ข้อ B ข้อ B เย้
แย่ถูกต้องถูกต้อง
โอเค โอเค error identification
พูดตรงไหม
ครับ ไม่ชอบใช่ไหม
เกลียดที่สุดเลย <laughs> เกลียด error ที่สุด
งั้นข้อนี้ก็เป็นพี่เลย
เฮ้ย
เล่นนะเล่น
อ่า while fasting is rare is rarely a problem if you are healthy,
Israel โอเค ถ้ากัน
it can be quite danger
got liver and kidney problems,
quite be quite danger
right?
if you are if you have got liver or kidney problem, any kind of
Compromise
compromised immune system function, or
are on
are on medication or are
or uh yeah yeah it's correct.
เดี๋ยวนะ อ่าคิดว่าข้อไหน
ผมว่าข้อ B ครับ
พี่ผมพี่ว่าข้อ B เหมือนกัน
Right.
ไม่รู้จะถูกไหมนะ แค่รู้สึกว่า danger มันดูขาดขาด มันดูไม่ค่อยครบ
Right, verb to be dangerous adjective.
ใช่
แล้วถ้าคุณอยากจะทำข้อสอบได้เก่งกว่านี้นะครับ
ไปดูเฉลยก่อน
อ๋อโอเค
เรียกว่าก็สนุกแล้วก็รู้สึกว่าข้อมูลและประสบการณ์ของน้อง Tuta เนี่ยค่อนข้างโดดเด่น
อุ้ยขอบคุณครับ
มันโดดเด่นมากเพราะมันมันเอาจริงนะ ทุกคนที่ได้ไปแลกเปลี่ยนมันมีมันมีเรื่องราวที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ของเราจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างพีคกว่าคนอื่น
นี่ขอบคุณครับ
เพราะเราได้เราโชคดีที่ได้ได้ไปสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ไป
ใช่
ภาษาที่ได้รับ culture ที่ได้รับมันต่างมาก
อืม อืม
นั่นคือนี่คือเหตุผลที่รู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่จะมาเล่าให้คนอื่นฟัง
ครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับที่ช่วยแต่งเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมานะครับเราเล่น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 
สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ ครับผมทางที่ทีมงานเขาให้ฝากผลงานครับน้อง Tuta พี่ขอฟังผลงานของน้อง Tuta หน่อยครับว่าน้องมีผลงานอะไรบ้าง
ได้เลยครับ ได้เลยครับตอนนี้ก็ว่างนะครับไม่ได้ทำอะไรเราเล่นตอนนี้ก็เออเฮ้ยเลิกเล่น
กล้องกล้องไหนก็ได้กล้องไหนก็ได้
คุณหนูแม่เลิกเล่นเนาะก็ตอนนี้นะครับจะมีคอร์สสเปนออนไลน์ครับของที่
อืม
Angkriz ที่ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็น
ครับผม
partner ด้วยกันเนี่ยจะจะอัดด้วยกันครับจะเป็นคอร์สสเปนเบื้องต้นนะครับจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเราเรียนภาษาสเปนเบื้องต้นผ่านสิบสถานการณ์
อ
ซึ่งตลอืดคอร์สเรียนก็จะเป็นคอร์สที่ทุกคนซื้อวิดีโอได้ด้วยนะครับก็ดูได้ตลอดตลอดเนาะประมาณ
ม อืม
เก้าสิบ วันโดยประมาณก็เหมาะกับทุกคนที่อยากรู้จักภาษาสเปน ซึ่งจบคอร์สนี้ปุ๊บจะรู้จักคำศัพท์ประมาณ ห้าร้อย คำ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวสเปนหรือว่ามีเพื่อนสเปนมาจะสามารถสื่อสารเบื้องต้นได้
อืม
ได้เลยครับ เอ เอฟ เอส สามารถซื้อไปให้น้องที่แลกเปลี่ยนได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับรายการเด็กแลกเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็ไปติดตามพี่ Tuta ได้ตามใน ไอ จี แล้วก็ที่ Angkriz หรือใครอยากสนใจภาษาสเปนก็ ดี เอ็ม ดี เอ็ม ไปหาได้ครับสามารถพี่สามารถตอบได้ใช่ไหมครับ
มาเลย
โอเคครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์นะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบอกพี่ได้นะครับ พี่พูดรู้เรื่องไหมก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ Tuta มากเลยครับขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับ